สวัสดีครับกับผมจ่าสิบเอกสราวุธลุลาดเป็นเจ้าที่ประจำศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่อีสานใต้สวนแยกสุรินทร์วันนี้กับผมจะขอเสนอกระบวนการเพาะพันธุ์ปลานิลจิตรลดาครับ ครับสำหรับการเลี้ยงพ่อพันธุ์ เราจะคัดเลือกพ่อพันธุ์โดยที่มีอายุตั้งแต่หกเดือนขึ้นไป นำมาเลี้ยงไว้ในกระชังเลี้ยงในอัตราส่วนหนึ่งต่อสาม โดยหนึ่งตารางเมตร ปลาจะอยู่ได้ สี่ถึงห้า ตัว กระชังนี้มีขนาดห้าคูณสิบตารางเมตรปลาอยู่ได้สองร้อยตัวตัวผู้ห้าสิบตัวเมียหนึ่งร้อยสิบตัว ต่อไปเป็นการสังเกตเพศระหว่างปลาตัวผู้กับตัวเมีย โดยดูลักษณะของเพศผู้ ลำตัว จะมีตัวโต ลักษณะโตกว่าตัวเมีย สีจะสดออกสีแดง ดูที่ใต้ท้อง อวัยวะเพศจะเป็นเดือยแหลมขึ้น นี่คือลักษณะของตัวผู้ ต่อไปลักษณะของตัวเมีย ตัวเมียจะมีลำตัวเล็ก และสีจะ นวลๆใต้คางออกสีเหลือง อวัยวะเพศจะเป็นหลุมเข้าไป นี่คือลักษณะเพศของตัวเมีย ครับต่อไปเป็นการเก็บผลผลิตและการเพาะไข่ เมื่อเราเลี้ยงปลาไว้ในกระชัง แล้วเราจะเพาะไข่ทุกสิบวัน โดยเราจะทำการใช้ไม้ลากปลามาไว้บริเวณ ด้านเดียวแล้วก็คัดแยกระหว่างเพศผู้เพศเมีย คัดเพศผู้โยนไปแล้วก็เพศเมียเราจะมาดูที่ปาก ปลา โดยปกติปลานิลจะออกลูกทางเพศเสร็จแล้ว ตัวผู้จะไปฉีดน้ำเชื้อใส่ แล้วตัวเมียจะอมไข่ เราก็จะทำการรีดไข่โดย จับอ้าปากปลา แล้วเปิดเหงือกเพื่อให้น้ำไหลผ่าน แล้วทำการเทไข่ออก เมื่อเราได้ไข่แล้วเราก็จะทำการ แยกระยะ และนำไปทำความสะอาด ครับเมื่อเราได้ไข่มาแล้วเราก็จะเข้าสู่กระบวนการทำความสะอาดโดยขั้นตอนแรก เราจะนำมา แช่น้ำเกลือเพื่อให้ตะกอนลอยและตัดสิ่งสกปรกออกจากไข่ จากนั้นเราจะเจือจางด้วยน้ำสะอาดเพื่อลดความเค็มของน้ำเกลือ ครับเสร็จแล้วนำมาแช่ด่างทับทิมประมาณห้าวิเพื่อฆ่าเชื้อปรสิตที่ติดมากับไข่ปลาที่จะที่จะทำให้ไข่ปลาเสีย เสร็จแล้วก็ทำการล้างน้ำสะอาด พร้อมกับแยกระยะเพื่อรอขึ้นแท่นฟัก ครับเมื่อทำความเสร็จแล้วเราก็จะนำลูกปลา มาขึ้นแท่นฟัก โดยเทตาม ถาดแยกระยะ โดยลูกปลาจะอยู่บนแท่นฟักประมาณ เจ็ดถึงแปด วัน โดยทุกระยะจะเปลี่ยนระยะเป็น หนึ่งถึงสอง วัน มันก็จะเปลี่ยนจนเป็นระยะที่ห้า เมื่อได้ลูกปลาระยะที่ห้าเสร็จเราก็จะนำลงกระชังอนุบาล เมื่อลูกปลาฟักเป็นตัวระยะที่ห้าเราก็จะนำมาลงในกระชังอนุบาล โดยเราจะอนุบาลไว้ในกระชังอนุบาลอีก สี่สิบห้า วัน เมื่อครบกำหนดแล้วเราจะทำการเคาะคัดขนาด เพื่อเตรียมแจกจ่ายให้กับราษฎร สำหรับด้านนี้ก็เป็นลูกปลาขนาดพระราชทาน ซึ่งมีขนาดความยาวของลำตัว สองถึงสี่ เซนติเมตร ครับ ต่อไปเป็นกระบวนการทดลองผลิตอาหารปลาพืชจากวัสดุที่มีในพื้นที่ โดยวัสดุที่เราใช้จะเป็นลำละเอียด ปลาป่นผักสีเขียวจะมีอยู่สี่ชนิดที่เรานำไปทดลองก็จะมี ผักกระถิน แหน ผักตบ ผักบุ้ง โดยเราทำและทดลองแล้วได้ค่าโปรตีนอยู่ที่ ไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยคุณค่าทางอาหารเราตรวจสอบที่คณะประมงมหาวิทยา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ครับ โดยเราใช้อัตราส่วน ลำละเอียดใช้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปลาป่นใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และผักสีเขียวใช้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นเราจะเสริมด้วยวิตามินและ เกลือ เพื่อเป็นอาหารเสริม โดยวิธีการทำ เราจะทำปลาป่นลำละเอียดและผักสีเขียวคลุกในกระบะคลุก ละเอียดเทลงไป ตามด้วยปลาป่น สองส่วน และผักสีเขียวอีกห้าส่วน เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากัน